หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังหาสูตรที่ลงตัวสำหรับน้ำปลาพริกแล้ว ขอเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ ส่วนผสมหลักมี สาม อย่างก็คือ พริก กระเทียม และหอมแดงจ้า โดยเริ่มจากการซอยพริกซึ่งไม่มีปริมาณที่ตายตัวให้เป็นไปตามที่คุณต้องการ หากต้องการเผ็ดก็ให้ใส่พริกเยอะหน่อย ถ้าไม่ต้องการให้เผ็ดมากก็ใส่พริกน้อยหน่อยนะคะ ในช่วงที่ระหว่างหั่นให้ระวังพริกกระเด็นเข้าตาด้วยนะ เดี๋ยวมันจะแสบตาเอา พริกที่เลือกแนะนำให้เป็นพริกสีเขียวและพริกสีแดงเพื่อความสวยงามเวลาที่เราผสมส่วนผสมเข้าด้วยกัน และหลังจากที่เราหั่นพริกได้ตามปริมาณที่เราต้องการแล้ว ให้นำพริกที่หั่นได้ไปใส่ในจานเพื่อเตรียมรอผสมส่วนอื่นๆจ้า และหลังจากที่เราซอยกระเทียมเรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบต่อมาที่เราจะหั่นกันก็คือหอมแดงนั่นเอง โดยก่อนที่เราจะหั่นนั้นเราได้นำหอมแดงไปแช่เอาไว้ในตู้เย็น เพื่อทำให้เราไม่แสบตาเวลาที่เราซอยหอมแดง เวลาหั่นให้ระวังมีดบาดมือด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะชิ้นค่อนข้างเล็ก หลังจากที่หั่นได้ตามปริมาณที่ต้องการแล้วให้นำแยกออกมาเพื่อเตรียมรอผสม และแล้วก็มาถึงพระเอกของเรา นั่นก็คือกระเทียมนั่นเอง เวลาหั่นกระเทียมจะชอบหั่นกระเทียมหนานิดนึง เพราะว่าชอบเวลาที่เรากัดเข้าไป แล้วมันยังมีกลิ่นแล้วก็รสชาติของกระเทียมอยู่ ขั้นตอนต่อมาคือการปรุงน้ำปลาพริกของเรา โดยเริ่มต้นจากการเติมน้ำมะนาวในปริมาณ สาม ช้อนโต๊ะ และขั้นตอนต่อมาคือการเติมน้ำปลาลงไปในปริมาณ สี่ ช้อนโต๊ะครึ่ง มาถึงเครื่องปรุงอันสุดท้าย นั่นก็คือน้ำตาล โดยเราจะใส่ในปริมาณครึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองจ้า หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือการคนให้ทุกอย่างเข้ากันนั่นเองนะจ๊ะ ยังไงลองไปทำดูกันนะคะ แล้วรสชาติเป็นยังไงมาแชร์กันให้ฟังด้วยนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย